วันนี้ โจ้จะ เอาเนื้อมาย่างนะครับดู ใส่น้ำมันหมักนิดนึงนะครับ ดูนะครับ ให้ดูใกล้ๆก็จะเห็นความสดของเนื้อวากิวนะครับ โจ้จะเอาไปย่างนะครับท่านผู้ชมใครที่ดูอยู่นะครับใครที่เป็นคอเนื้อวากิวผมแล่เสร็จแล้วในคลิปแรกคลิปที่สองนี่จะเป็นขั้นตอนการนำมาย่างให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย ดูนะครับนุ่มๆแบบนี้นะครับดู คือเอ๊ะอันนี้มันเกลือพริกไทยอ๋อใช่แล้วโทษนะเกลือพริกไทยน้องผสมแล้ว นี่ครับ อ่ะนี่แหละครับเรียบร้อย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปซาโจ้ก็ จะมาดูไฟนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มาดูกันเลยนะครับนี่มาดูเลย ไฟความร้อนให้ได้ที่นิดนึงอ่ะปอนที่ขึ้นมาครับปอนได้มา ท่านผู้ชม ใครที่เป็นคอเนื้อเนี่ยนะครับมาดู ผมจะย่างจะหั่นให้ดูเลยสักครู่หนึ่งนะครับเนี่ยกระทะกำลังเริ่มร้อนแล้ว เราไม่ได้ขนาดว่าใส่อ่าชาม เขืองหมอนอิตาเลียยิปเอ่อเป็นยุโรปกิน แต่นี้เราจะกินแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเตาร้อนแล้วแป๊บเดียวนะครับไม่ได้นาน สำหรับคนที่เป็นคอเนื้อดูวากิวเขาจะมีมันนะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ ถ้าบอกตรงก็คืออันนี้ก็คือสันนอกกันแหละดู ดู โอ้ยเลยเลยนี่เลยอ่ะมาดูครับแป๊บเดียวทีนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มาดูกันเลยนะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ใกล้จะได้แล้วหอมกลิ่นนี้หอมขึ้นมาแบบ ทะลุเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคุณลูกค้าจะได้เห็นเนื้อที่แบบ ลายสวยนะครับสักครู่หนึ่งอ่ะผมหยิบอ่ะอันนี้ผมฟังเสียงดูก็รู้นะครับว่าตอนนี้ ตัวเนื้อจะหอมขึ้นมาแล้วโอ้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับสักครู่หนึ่งคุณลูกค้าจะเห็นสีสวยๆเขาอ่าเริ่มมาแล้ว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 นะครับดูดูดู ดูนะ อ่ะสักครู่นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับเราจะมาถ้าเราจะเอาลายเนื้อให้สวยนะครับวิธีย่างนะฮะอ่ะเสียงไหมเอาดูดูนะครับคุณต่อเห็นไหมครับ เห็นนะลายเนื้อนะอ่ะเราจะกลับแบบนี้นะครับเมื่อกี้อยู่อย่างนี้นะฮะอ่ะเราไปใส่อย่างนี้เพื่อให้เป็นลายลายเนื้อ เขาจะได้ลายเนื้อที่สวยนะครับ อ่ะสักครู่หนึ่งเราจะได้กรอบนอกนุ่มในนะครับสักครู่เดียวเดี๋ยวชาโจ้จะให้ดู สวัสดีครับเชิญเลยครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวนะครับมาดูลายเนื้อที่สวยๆที่ซาโจ้บอกเป็นไงครับ เป็นไงครับคุณต่อเป็นไงบ้างครับนี่ฮะลายเนื้อที่เราอยากได้อ่ะอีกข้างหนึ่งนะยังเหลือข้างหนึ่งที่แดงๆอยู่นี่อ่ะอีกข้างหนึ่งดูนะครับดู ดูความสวยของเนื้อนี่ฮะ ใหญ่ๆดูนะความเกรียมของเขาดูตรงนี้เลย ดูลายตรงนี้ดู ดูนะครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพรักครับใครที่เป็นคอเนื้อไม่ควรจะพลาดนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวเราจะย่างขอบด้วยนะครับขอบนี้เรายังไม่ได้ย่างนะครับสักครู่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวกลับมาเอาลายอีกทีหนึ่งดูนะครับเนี่ยแต่โจ้จะเอาลายอีกด้านหนึ่งละอันนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวได้แล้วฮะทีนี้ อีกสักครู่หนึ่งได้แล้วทีนี้เราก็จะมาย่างเอาขอบเขาด้านข้างด้วยเพื่อให้โดนไฟนิดนึงนะครับสักครู่เดียว ดูขอบฝั่งนี้ก็จะสวยแล้วเดี๋ยวซาโจ้จะเอาขอบด้านนี้สักนิดนึงดูนะครับดูขอบที่เป็นด้านมันจะให้มันเกรียมๆนิดนึง เพื่อคุณลูกค้า จะได้เห็นเนื้อที่น่าทานกว่านี้นะฮะมันมันก็อร่อยนะครับคุณลูกค้าใครที่เป็นคอเนื้อ นะครับสักครู่หนึ่งดู ดูเอาขอบนิดนึงดูไหม ขอบ